สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ช่วงทำนาย คนเกิดวันอังคาร ลักษณะนิสัยงานที่ถูกโฉลกพระแล้วก็เทวดาประจำตัวนะคะ แล้วก็วิบากกรรมทำอย่างไรถึงจะมีความสุขนะคะ ปราศจากความทุกข์ในวิบากกรรมที่ติดตัวชาววันอังคารมา ทีนี้วันอังคารเนี่ยมันจะไม่เฉพาะว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ ต้องพูดให้เข้าใจก่อนว่า บางคนเนี่ยมีดาวพระอังคารเด่นอยู่ในจักรราศีกำเนิดในพื้นดวงเกิดก็มีลักษณะนิสัยของวันอังคารได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นมีดาวพระอังคารมากุม นะคะ สมมุติว่าเป็นเกิดวันอาทิตย์ จริงๆแล้วดาววาสนาของคุณคือวันอาทิตย์ก็คือพระอาทิตย์นะคะเลขหนึ่งแต่ว่ามีพระอังคารมากุมร่วมด้วยคุณก็จะมีลักษณะนิสัยของคนวันอาทิตย์ก็คือคนที่แบบว่า มีเกียรติมีศักดิ์ศรีรักเกียรติรักศักดิ์ศรีแต่ว่าแข็งแกร่งกล้าแข็งขยันแบบดาวพระอังคารได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดพระอังคารเด่นในคนเกิดวันอื่นๆอย่างเช่นพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีพระอังคารได้ราชาโชคพระอังคารได้มหาจักรแล้วก็เล็งไปหรือว่ามีองศาตรงถึงลัคนาราศีเกิดของคุณก็จะมีลักษณะนิสัยของคนวันอังคารได้เช่นเดียวกันนะคะ คนเกิดวันอังคารหรือว่าคนที่มีดาวอังคารเด่นอยู่ในจักรราศีของชีวิตคุณเนี่ยลักษณะโดยทั่วไปของดาวพระอังคารอยากจะแจ้งให้ทราบว่าดาวพระอังคารเขาเป็นดาวธาตุลม แล้วก็เป็นลมที่มีพลังรุนแรง เป็นลมที่คนอื่นบังคับไม่ได้เขาจะบังคับตัวเขาเองมีความปุบปับฉับไวกล้าหาญชาญชัยเป็นอย่างสูงนะคะลักษณะนิสัยของดาวพระอังคารก็คือ ทำให้คุณเป็นคนเชื่อมั่นเพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยส่งผลถึงเจ้าตัวเจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเต็มเปี่ยมขยันขันแข็งรักความก้าวหน้ารักการต่อสู้นะคะสู้ไม่ถอยชอบความท้าทายอดทนแต่ไม่อดกลั้นนะคะถ้าเกิดอดทนจนถึงที่สุดแล้วไม่อดกลั้นเลยนะคะตรงๆผงผางโกรธง่ายหาเร็วพูดจาขวานผ่าซากบางคนเรียกว่าพูดมะนาวไม่มีหนามนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารจะมีลักษณะหนึ่งคืออาจจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะวันอังคารนั้นนะทางโหราศาสตร์เนี่ยใช้สัญลักษณ์เลข3ไทยนะคะเป็นเครื่องหมายประจำวันอังคาร พระอังคารทางโหราศาสตร์ก็ขนานนามด้วยนะคะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามตำนานของการเกิดพระอังคารเนี่ยถ้าลองเทียบดูเดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังแล้วคุณลองเทียบดูนะว่ามันตรงหรือว่าส่งอิทธิพลถึงนิสัยของคุณแบบตำนานนี้หรือเปล่าทางตำนานชาติเวรเนี่ยนะคะพระอิศวรผู้เป็นเจ้าได้สร้างพระอังคารขึ้นมาจากมหิงสาหรือว่ากระบือเนี่ย8ตัว ทรงร่ายพระเวทให้ป่นละเอียดนะคะ แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีแดงอ่อนๆ แล้วพรมด้วยน้ำอมฤตก็เกิดเป็นองค์พระอังคารเทพพระเรืองฤทธิ์ขึ้นมา มีกายเป็นสีแก้วเพทาย ทรงรัตนโกเมนเป็นอาภรณ์ และมีสีทิพวมานเป็นทับทิม ทรงราชเกสรนะคะ ในหนังสือโลกธาตุว่าทรงขระราชก็คือลานั่นเองเป็นพาหนะสถิตในทิศอาคเนย์ซึ่งเป็นทิศที่พระพุทธรูปประจำวันเกิดคือปรางสายญาติหรือว่าปางปรินิพพาน เดี๋ยวแอดจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมบรมครูทางโหราศาสตร์หรือว่าทางพุทธศาสนาถึงบัญญัติให้ปางปรินิพพานเนี่ยเป็นปางประจำตัวคนวันอังคาร เดี๋ยวท้ายๆจะเล่าให้ฟังค่ะ ด้วยตำนานชาติเวรที่แอดเล่ามาเมื่อกี้นี้สร้างมาจากมหิงสา8ตัว ดังนั้นชาววันอังคารเนี่ยจึงมีนิสัยขยันขันแข็งกล้าแก่งตรงไปข้างหน้าโผงผางมั่นคง กล้าได้กล้าเสีย มั่นใจในตัวเอง ปากเผ็ดเด็ดขาด แสดงออกจริงจัง มีโทสะรุนแรงนะคะ พร้อมบวกอยู่เสมอนะคะ ต่อยตีก็ได้ โกรธง่าย หายเร็ว ไม่ยอมแพ้ใคร แข็งแกร่ง แข็งกร้าวดุดัน ไม่ชอบคนที่ คบหาแล้วไม่ถูกใจ ชาววันอังคารจะบ๊ายบายหรือไม่ชอบ ฉันไม่ชอบคนนี้อะไรเงี้ย นิสัยของดาวอังคารนะส่วนมากก็คือไม่ชอบดวงดาวอื่นเลยนะคะ นอกจากดาวพระศุกร์ ดังนั้นพระอังคารเนี่ย ความที่เขาเป็นโลกส่วนตัวสูง ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็ไม่คบหาสมาคมด้วยเลย คนเกิดวันอังคารจะมีลักษณะแบบอื่นเนี่ย ก็ต้องดูดาวที่กุมร่วมกับดาวเกษตรของคุณด้วยนะคะ ดาวอื่นๆที่มาส่งผลในจักรราศีแล้วเป็นแบบโดดเด่นขึ้นมา ก็สามารถที่จะมีลักษณะนิสัยผสมปนเปกับความเป็นพระอังคารของคุณได้ อย่างเช่น พระอังคารเนี่ยเขาโมโหง่าย ขยันขันแข็งทำงานเร็วใช่ไหมคะ แล้วก็พูดตรงผงผาง แต่ถ้าบังเอิญว่าไปกุมร่วมกับพระเสาร์ แน่นอนเลยว่าความช้าของพระเสาร์ ความไตร่ตรองของพระเสาร์จะทำให้พระอังคารที่มุทะลุดุดันน่ะเก็บอารมณ์มากขึ้น ทำอะไรช้าลง ไตร่ตรองมากขึ้นนะคะ แล้วเจ็บแล้วจำนานด้วย จากคนโกรธง่ายหายเร็ว นักเลงแบบว่าเลิกแล้วต่อกันก็เลิกแล้วต่อกัน แต่พอมีพระเสาร์กุมเนี่ยคุณเอ๋ย อาฆาตมาตร้ายฉันจำได้จนวันตายโห คือแก้แค้น10ปีไม่มีสายนะคะ พอไปรวมกันตรงนั้นนะคะ จุดเด่นของคนเกิดวันอังคารก็คือขยันอาสานะคะ ขยันขันแข็ง ขยันหมั่นเพียร รักการต่อสู้ สนุกกับการไล่ล่านะคะ เวลามีรางวัลอะไรอย่างเงี้ย สนุกที่จะบุกบั่นฟันฝ่าเพื่อที่จะไปเอามา จริงๆดาวพระอังคารนะนิสัยเหมือนกับมหาจักรเลยนะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเนี่ย คุณจะมีลักษณะนิสัยอย่างนั้นเลย อดทนแต่ไม่อดกลั้นอย่างที่แอดมินบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ มุ่งมั่นฟันฝ่าเด็ดเดี่ยวจริงจังมีความพยายามสูง ที่สำคัญเนี่ยดาวพระอังคารหรือว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยตัดสินใจเร็วค่ะ แล้วตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลย ไม่โลเล ไม่ชอบคำปรามาสคนนั้นมาว่าทำไม่ได้คนนี้มาว่าทำไม่ได้จะพิสูจน์ตัวเองทันทีเลยรักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริง พูดแล้วทำได้นะคะไม่ชอบคนพูดจ้ำจี้จ้ำไชเพราะว่าคนวันอังคารนั้นเป็นคนตรงไปตรงมาโกรธง่ายหายเร็วรักพวกรักพ้องนะคะรักใครรักจริง จุดด้อยก็คือจุดที่มันเด่นเกินไปนั่นเองโมโหร้ายอารมณ์ร้ายพอโมโหแล้วไม่ค่อยไตร่ตรองพูดไม่เพราะปะเหลาะไม่เป็นไงคนวันอังคารนะคะโกรธง่ายหายเร็วปากเจ็บเหน็บเก่งเนี่ย ความดันทุรังสูงมากตอนที่ดื้อรั้น ตอนไหนตอนนั้นลืมตัวเลยรักมากเกลียดมากโกรธแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเหลือใครก็ช่วยจนลืมตายนะคะแล้วก็ขี้ลืมด้วยใครมาทำอะไรกับตัวเองเนี่ยลืมไปละ คือถ้าอยู่ในระยะที่จำได้อะ จะจำเลยว่าคนนี้ไม่ชอบคนนี้แต่พอนานๆไปก็ด้วยความที่พระอังคารนั้น มี ถามแอดมินก็เป็นดาวหนึ่งที่ถึงแม้จะเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ว่าค่อนข้างโลกสวยนะคะเขาจะรักคนอื่นชอบช่วยเหลือคนอื่นบางทีรักจนลืมตัวเองเจ็บซ้ำไปซ้ำมาถูกเขาทำแล้วทำอีกทำคุณกับคนไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าตัวเองซื่อสัตย์ตัวเองตรงไปตรงมาคนอื่นเขาจะเหมือนตัวเอง แล้วพอเวลาโดนทรยศหักหลังแล้ว สักพักหนึ่งอะสักพักใหญ่ๆแอดมินให้พักใหญ่ๆเลยแล้วก็ลืมไปแล้วให้อภัยเขาไปแล้วเขากลับมา ก็ยังช่วยเหลือเขาอยู่เนี่ยค่ะดาวพระอังคารตรงนี้เป็นจุดด้อยนะคะ ผู้ชายวันอังคารจะค่อนข้างที่จะรักเกียรติรักศักดิ์ศรี ดื้อเงียบนะ จริงๆเป็นคนโผงผางแต่เวลาที่แบบจะไม่ทำแต่พูดไปแล้วคนนี้จะเสียใจเขาจะมีสติเขาจะไม่ทำแต่ว่า ไม่พูดไม่เถียง ถ้าผิดหวังก็จะโกรธแค้นนะคะโกรธแค้นแล้วก็ใช้วาจาเด็ดเผ็ดร้อนเลยตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นผู้ชายวันอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปากเจ็บเหน็บเก่งอย่างที่แอดมินบอกนะงานที่จะทำเนี่ยดาวอังคารจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของ จ่าฝูง ผู้นำงานที่ควบคุมคนนะคะงานวางแผนงานดูแลทั้งระบบผู้ชายวันอังคารเนี่ยจะไม่ชอบถูกสั่งงานจุกจุกจิกจิกอ่ะจะชอบแบบทำมาเลยแล้วผมก็เป็นคนวางแผนเป็นคนดูแลทั้งระบบแล้วตัวเองก็ไม่ชอบไปสั่งอย่างนี้กับคนอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะนิสัยของวันอังคารเลยว่าเขาจะไว้ใจคนถ้าคนที่ทำให้เขาไว้ใจได้เขาจะมอบหมายงานนี้งานนั้นงานโน้นให้ไปทำไม่มาจ้ำจี้จ้ำไชนะคะและส่วนมากแล้วความเป็นวันอังคารเนี่ยจะเกิดกับบุคคลในเครื่องแบบไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทหารตำรวจคนที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามผู้มีอิทธิพลหรือว่าถ้าเป็นนักเลงก็เป็นระดับหัวนักเลงนะคะถ้าเป็นหมอก็เป็นแนวพวกแพทย์ผ่าตัดหรือว่าศัลยกรรมเพราะพระอังคารนี่เปรียบเสมือนมีดนะ เปรียบเสมือนมีดบางทีเวลาอังคารเข้าไปใกล้ๆลัคนาหรือว่าเข้าไปส่องลัคนาแอดมินบอกเลยให้ระวังอุบัติเหตุนะยิ่งไปกุมร่วมกับพระอาทิตย์เนี่ยโอ้โหต้องระวังให้มากเลยบางทีก็ปวดฟงปวดฟันไปเนาะ ทีนี้ผู้ชายวันอังคารนะคะ เขาชอบผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็ผู้หญิงที่แกร่ง เขาจะเข้ากับคนง่าย เป็นผู้หญิงที่เข้ากับคนง่าย เขาจะคอยสังเกตถ้าสมมุติเขาจะชอบใครคนที่เขาชอบจะต้องเป็นคนที่พูดเพราะ เพราะตัวเองพูดไม่เพราะไง ชอบคนพูดเพราะสื่อสารเก่งนะคะ ตามพื้นดวง ก็ต้องบอกนะว่ามันอาจจะไม่ตรงก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีได้แฟนที่มีตำหนิ หรือแฟนเคยมีความรักมาก่อนแล้วถึงจะมาเจอกัน คือมักจะไม่ใช่เป็นคนแรกๆเป็นรักแรกของแฟนเท่าไหร่นะคะ สมพงษ์วันก็คือสาวๆของชาววันศุกร์เนี่ย ไอ้สาวๆของชาววันอังคารเนี่ย ก็มักจะเป็น สาววันศุกร์หรือว่ามีศุกร์เด่น อย่างที่แอดมินบอกตอนแรกสุดเลยไงจำได้ไหมคะว่าวันอังคารเนี่ยไม่ค่อยเป็นเพื่อนกับใคร ไม่ชอบสุงสิงกับใครแต่ชอบวันศุกร์นะคะ หรือว่าชอบวันอาทิตย์ ก็สมพงษ์วันเนี่ย มันไม่ใช่หมายความว่าจะเป็นเนื้อคู่แต่หมายถึงอยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นอีกวันนึงไม่ใช่วันที่แอดมินบอกสมพงษ์แล้วก็ท้อใจไม่ใช่นะคะ วันอื่นๆก็ลดหลั่นความอยู่ด้วยกันได้แล้วไม่ทะเลาะกันลงไปอะไรทำนองเนี้ย แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เด่นนะคะ หรือว่าวันพระอาทิตย์เด่น หรือว่าเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ก็จะมีเสน่ห์ถูกใจผู้ชายวันอังคารมากๆ เพราะว่าจะช่างแต่งตัวพูดจาอ่อนหวานนะคะ ทำงานเก่งทั้งบู๊ทั้งบุญ หนุ่มวันอังคารก็จะยิ่งชอบ แต่ถ้าเกิดเขาไปเผลอใจใฝ่ปองกับสาวๆที่ดวงไม่สมพงษ์กันเนี่ย ก็จะมีความลำบากเกี่ยวกับเรื่องของความรักพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่ามีปัญหากับมือที่3อยู่เสมอนะคะ และมือที่3ไม่ใช่ใครนะ ส่วนมากจะเป็นญาติไม่ญาติผู้ชายก็ญาติผู้หญิง ไม่ใช่แม่เขาก็แม่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนผู้หญิงวันอังคารเนี่ย แอดบอกเลย ตามสถิติที่เจอมามักจะเป็นคนฉลาดรอบรู้ช่างเจรจาแล้วก็เด็ดขาด ผู้หญิงวันอังคารไม่ชอบความวุ่นวายค่ะ ไม่ชอบนินทากาเล ไม่ชอบนินทาใคร เวลาทำงานทำการชอบไปทางวิชาการหรือว่าชอบวางแผนก่อนเสมอเลย อาชีพส่วนใหญ่ของชาววันอังคารก็จะเป็นอาชีพรับราชการ สาวๆก็เช่นกันนะคะ เรื่องการเรียนการคิดการค้นการเป็นนักวิจัยเนี่ยเขาทำได้ตามปรารถนาเลยสำหรับสาวๆวันอังคาร ส่วนเรื่องความรักเนี่ย สาววันอังคารด้วยความที่เขาเก่ง บรรทัดฐานของเขาเริ่มจากตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น เธอจึงมักที่จะเป็นในแบบที่ว่าผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่ง แล้วก็เหมือนกับเจอคนที่ไม่ค่อยจะพอดีกับตัวเองไง หรือบางทีความรักก็มักเล่นตลก คือเจอคนนี้ดีจังเลยชอบ แต่ว่ามีเจ้าของ ส่วนคนไม่มีเจ้าของก็ไม่ชอบไม่ถูกสเปคไม่ถูกใจนะคะ เพราะความแข็งแกร่งของสาวน้อยวันอังคารเนี่ย ก็เลยมักที่จะแบบว่าอ่ะไม่เอาก็ได้ แล้วก็อยู่กันยาวๆมา และอุปนิสัยก็เป็นผู้นำด้วยไง เพราะว่าดวงจะแข็งกว่าคนอื่นอยู่เสมอนะคะ คนที่เข้ากันได้จึงมักเป็นผู้ชายอ่อนหวาน จำพวกผู้ชายวันจันทร์ จำพวกผู้ชายวันศุกร์ อ่อนหวานอ่อนโยนเข้าใจและปล่อยให้เธอนำได้อย่างนั้นนั่นเองนะคะ สำหรับชาววันอังคารเนี่ยนะคะ ถ้าอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นแอดมินแนะนำเลยว่าให้ใจเย็นไตร่ตรองให้มากขึ้นเวลาใครมาขอความช่วยเหลือหรือว่าฟังหูไว้หูก่อนที่จะ เป็นเดือดเป็นร้อนโมโหอะไรในทำนองนี้เพราะว่าวิบากกรรมหรือของชาววันอังคารที่แบบจังหนับเลยคือคุณมักจะมีบริวารหรือคนติดตามที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์มีสหัชชะหรือคนรอบตัวที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ เข้าไปสู่วิบากกรรมของคนวันอังคารนะคะ ก็ แอดมินก็เลยจะบอกว่า เนี่ยแหละคือต้นเหตุว่าทำไมพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือว่าปางปรินิพพานจึงเป็นพระประจำวันอังคารก็เพราะว่าดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวมรณะด้วยเช่นกันปางปรินิพพานจึงเตือนสติคนวันอังคารที่มักจะทำอะไรแบบว่ารวดเร็วรุนแรงนะคะกล้าได้กล้าเสียไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นบางทีเวลาโมโหจะไม่ไต่ตรองคุณจะหุนหันพลันแล่นนะคะก็เลยจะต้อง มองไปที่พระปางปรินิพพานนี้นะคะเพื่อที่จะรู้จักสงบ มีสติ ตามตำราโบราณเนี่ยเขาบอกเลยว่าคนวันอังคารนะมักจะโดนเอาเปรียบ ทำคุณกับคนไม่ขึ้น เรื่องการทำงานก็มักจะโดนใส่ร้ายมีปัญหาถูกอิจฉานะคะและด้วยความหุนหันพลันแล่นเนี่ยบางครั้งทำให้คุณตัดสินใจ ฉับพลันทันทีบางทีลาออกจากงานเลิกทำงานทันทีหรือมีอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้และทำให้มันแหลกสลายลงไปกลางคันนะคะพอมีเวลาเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ ก็เกิดทุกข์ที่แบบทุกข์มากทุกข์เพราะผิดหวังทุกข์เพราะเหมือนกับว่ารักเขามากทำเพื่อเขามากแต่พอมันเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างขึ้นไปก็จะมีอารมณ์ที่พุ่งรุนแรงควบคุมไม่ได้ ก็จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ วิบากกรรมแบบนี้นะคะนอกจากจะทำให้มีความรักมีความทุกข์แล้วความรักมีความทุกข์เงินทองก็มักจะเป็นกระแสเงินที่หมุนเข้าแล้วก็ย้ายออกนะคะ หน้าที่การงานก็ถูกอารมณ์ตัวเองทำให้มันแตกหักเสียหายเพราะว่าจิตใจมันไม่เย็นไงจิตใจร้อนนะคะบางครั้งชีวิตที่ผ่านมาคนวันอังคารก็มักจะแบกรับภาระของคนรอบตัว อยู่เสมอครูบาอาจารย์ก็เลยจึงมักจะแนะนำให้ชาววันอังคารเนี่ยทำบุญกับคนใกล้ตัวให้มากๆชักชวนคนอื่นรอบๆตัวทำบุญร่วมกันไม่ว่าจะเป็นกฐินสามัคคีผ้าป่าสามัคคีหรือว่าช่วยเหลือบริวารนะคะ ต่างๆ ช่วยเหลือเด็กอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่ว่าในภายภาคหน้าคุณจะมีผู้คนคบหาด้วยบุญกุศลอันนี้ทำให้คุณมีกัลยาณมิตรที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ อ ส่วนข้อที่ 3 ครูบาอาจารย์โหราศาสตร์ก็บอกว่าให้หมั่นกตัญญูตอบแทนผู้มีพระคุณ ซึ่งเป็นความดีอันสูงสุดจะได้ทำให้ชาววันอังคารเนี่ย ซึ่งมักจะทุกข์กับการพบเจอบริวารอกตัญญูหรือว่าเนรคุณเนี่ยห่างหายจากบริวารที่คิดคดทรยศหักหลัง เลี้ยงไม่เชื่องหรือว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะสำหรับคาถาบูชาพระประจำวันอังคารหรือพระปางไสยญาตินั้นได้แก่ยัสสานุสารเนนาปิ อันตลิเขปิปานิโน ปฏิธรรมทิคัจฉันติภูมิยังวิยะสัพพทาสัมภูปัทวา ชาลัมหายักขะโจราทิสัมภวา คณนานาจะมุตตานัง ปริตันตัมพะนามะเหนะคะ โบราณนานมาก็บอกว่าสวดตามกำลังวันก็คือ8มหิงสาก็คือ8รอบ แต่สำหรับแอดมินแล้วแต่ความเชื่อนะคะ สวดกี่จบก็ได้ขอให้ตั้งมั่นในการสวดมนต์นั้น มีสติมีสมาธิ แล้วระลึกรู้ว่าพระปางไสยญาติหรือว่าพระปางนิพพานเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะทำให้เรานั้นสงบจิตใจมีชีวิตอยู่ด้วยความสงบกับทุกๆวันของชีวิตเรานะคะ ผู้ที่นำพระปางไสยญาติติดตัวไปเนี่ยจะป้องกันสิ่งเลวร้ายได้ตลอดกาลเลย พระปางไสยญาติเนี่ยยังเป็นวัตถุมงคลประเภทเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันชาตรีและแก้โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ด้วยนะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปดูคำพยากรณ์ประจำเดือนมกราคม 2565 ปีหน้ากัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ